สวัสดีค่ะ ลองสังเกตดูนะคะ ทุกวันนี้ระบบสุขภาพของเรายังคงเผชิญกับปัญหาเดิมๆ ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรที่ทำงานหนักเกินไป เวลาที่ไม่เคยเพียงพอ และผู้ป่วยที่ต้องรอความช่วยเหลือเป็นเวลานาน แต่ในโลกยุคนี้ เทคโนโลยีก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว เราจึงมีตัวช่วยใหม่ที่น่าสนใจ นั่นคือ ปัญญาประดิษฐ์ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ เอ ไอ เอ ไอ ไม่ได้มาแทนที่หมอหรือพยาบาลนะคะ แต่มาเป็นผู้ช่วย ที่ช่วยให้การทำงานง่ายขึ้น เร็วขึ้น และแม่นยำมากขึ้นค่ะ มาดูตัวอย่างกันว่า เอ ไอ เข้าไปช่วยยังไงได้บ้าง ในวิชาชีพสุขภาพ แพทย์มักเจอปัญหาข้อมูลภาพถ่ายทางการแพทย์ที่เยอะและซับซ้อน แพทย์ต้องใช้เวลาตรวจทีละภาพ นานหลายชั่วโมง เอ ไอ สามารถเข้ามาช่วยอ่านได้ภายในไม่กี่วินาที แถมยังช่วยชี้ตำแหน่งที่ผิดปกติ ทำให้แพทย์มั่นใจและตัดสินใจรักษาได้เร็วขึ้นค่ะ ทันตแพทย์ ฟันผุในระยะเริ่มต้น มักจะมีขนาดเล็กเกินกว่าที่ตาเราจะมองเห็นได้ จึงมักทำให้ถูกมองข้าม เอ ไอ สามารถเข้ามาช่วยสแกนภาพเอ็กซเรย์ให้ละเอียดขึ้น จับสัญญาณเล็กที่สุดของฟันผุหรือรอยแตก ทำให้ทันตแพทย์รักษาได้ตั้งแต่เนิ่นๆ ลดทั้งความเจ็บปวดและค่าใช้จ่ายของผู้ป่วยลงได้ค่ะ เภสัชกร ในกรณีที่ผู้ป่วยต้องใช้ยาหลายชนิดร่วมกัน ระบบ เอ ไอ สามารถช่วยตรวจสอบได้ว่า มียาซ้ำกันหรือไม่ และมียาตัวใดที่อาจเกิดปฏิกิริยาระหว่างกัน ทำให้เภสัชกรสามารถจ่ายยาได้อย่างถูกต้อง ปลอดภัย และดูแลผู้ป่วยได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะ พยาบาลต้องดูแลผู้ป่วยหลายรายในเวลาเดียวกัน ต้องบริหารจัดการงานพยาบาล เอ ไอ เข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระงานของพยาบาล เช่น ช่วยจัดตารางเวรให้เป็นระบบมากขึ้น หรือติดตามสัญญาณชีพของผู้ป่วยได้แบบเรียลไทม์ ทำให้พยาบาลสามารถดูแลผู้ป่วยได้ใกล้ชิด และเต็มที่มากขึ้นค่ะ เทคนิคการแพทย์ งานหลักของนักเทคนิคการแพทย์ คือการตรวจ วิเคราะห์ และแปลผลตัวอย่างจากร่างกายมนุษย์ โดยเฉพาะตัวอย่างเลือด เอ ไอ จึงถูกนำมาใช้เพื่อประมวลผลตัวอย่างเลือด และสารชีวภาพได้อย่างรวดเร็ว ให้ผลตรวจออกมาทันใจ ทั้งแม่นยำ และเชื่อถือได้ค่ะ นักกายภาพบำบัด การติดตามความก้าวหน้าในการฟื้นฟูผู้ป่วยไม่ใช่เรื่องง่าย แต่วันนี้เทคโนโลยี เอ ไอ สามารถเก็บข้อมูลการเคลื่อนไหวจริงของผู้ป่วยได้ และส่งข้อมูลกลับมาให้นักกายภาพ ปรับโปรแกรมการฟื้นฟูให้เหมาะสมกับสภาพร่างกายของแต่ละคนมากที่สุด แพทย์แผนไทยมีองค์ความรู้เรื่องสมุนไพรมากมายค่ะ บางตำราถูกใช้สืบต่อกันมาหลายร้อยปี เอ ไอ จึงเข้ามาช่วยเชื่อมโยงตำรับยาโบราณกับข้อมูลทางการแพทย์ที่มีอยู่แล้ว ผลลัพธ์ก็คือ การใช้สมุนไพรที่ทั้งถูกต้องตามหลักวิชาการ และยังคงคุณค่าของภูมิปัญญาไทยไว้ได้อย่างลงตัวค่ะ สัตวแพทย์ โรคจากสัตว์เลี้ยงและปศุสัตว์อาจลุกลามมาสู่คนได้ หากตรวจพบไม่ทันเวลา เอ ไอ จึงถูกนำมาใช้ในงานสัตวแพทย์ ทำให้สัตวแพทย์วางแผนป้องกันได้ทันท่วงที ลดโอกาสการเสี่ยงระบาดใหญ่ที่สัตว์จะแพร่เชื้อจากสัตว์สู่คนได้ค่ะ นักสาธารณสุข เมื่อเกิดโรคระบาด เอ ไอ สามารถนำข้อมูลขนาดใหญ่จากโรงพยาบาล ชุมชน และหน่วยงานต่างๆ มาวิเคราะห์ร่วมกัน สร้างเป็น Heat Map ที่แสดงพื้นที่เสี่ยงการระบาดอย่างชัดเจน เพื่อป้องกันไม่ให้สถานการณ์บานปลายค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นแค่ตัวอย่างเล็กๆของ เอ ไอ ที่กำลังเข้ามาเป็นผู้ช่วยสำคัญในวงการแพทย์ แต่ต่อให้เทคโนโลยีจะล้ำหน้าไปแค่ไหน สิ่งที่ทำให้การรักษามีความหมายจริงๆ ไม่ใช่เพียงข้อมูล หรือระบบอัจฉริยะ แต่คือหัวใจของความเป็นมนุษย์ค่ะ ภาพของ Digital Health Workforce ค่อยๆ เคลื่อนไปข้างหน้า จาก pain point เดิมๆ ที่บุคลากรสุขภาพเผชิญอยู่ทุกวัน สู่การเปลี่ยนผ่านสู่ระบบสุขภาพที่ทันสมัย ที่เทคโนโลยีไม่ใช่แค่เครื่องมือ แต่เป็นพลังร่วมในการดูแลชีวิต แต่ในวันที่ เอ ไอ ก้าวล้ำไปไกล คำถามสำคัญยังคงอยู่กับเรา เอ ไอ จะประสานหัวใจความเป็นมนุษย์ได้อย่างไร โปรดติดตามคำตอบได้ในการประชุมวิชาการระดับชาติ การพัฒนากำลังคนสุขภาพ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในหัวข้อ การพัฒนาศักยภาพบุคลากรสุขภาพ เอ ไอ ผสานหัวใจความเป็นมนุษย์ค่ะ